เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับอันเนื่องมาจากกระแสข่าวเรื่องคุณทักษิณพูดสองประเด็น
ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ปฏิเสธกันชัดเจนข้อหนึ่งกรณีกระแสข่าวคุณทักษิณแสดงความหวั่นใจว่าหลังการตัดสินของปปช และศาลรัฐธรรมนูญประเด็นเมื่อคุณยิ่งลักษณ์จะเกิดการรัฐประหารโดยทหารฝ่ายบูรพาพยัคฆ์ อันนี้ปฏิเสธสิ้นเชิงโดยที่คุณนพดล ปัทมะที่ปรึกษากฎหมายคุณทักษิณเมื่อวานนี้ระบุว่าตอนเช้า โทรศัพท์ได้คุยกับคุณทักษิณเรื่องรัฐประหาร คุณทักษิณยืนยันว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือไม่ได้คุยกับใครเรื่องนี้ข่าวนี้จึงไม่เป็นข้อเท็จจริง และพันตำรวจโททักษิณก็ไม่ได้พูดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายทหารรุ่นพี่บูรพาพยัคฆ์จะปฏิวัติรัฐประหาร แต่พูดแต่เพียงว่า
หวังว่าทหารจะยึดมั่นกติการะบอบประชาธิปไตยและไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหารค่ะ
แต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการที่ข่าวระบุว่าคุณทักษิณบอกว่าพร้อมจะให้ครอบครัวชินวัตรยุติบทบาททางการเมืองถ้าได้รับความเป็นธรรม เรื่องนี้คุณนพดลบอกนะครับว่า คุณทักษิณได้ย้ำกับตนเมื่อเช้าวานนี้ว่าครอบครัวก็พร้อมจะเสียสละพร้อมยุติการเป็นนักการเมือง ถ้าทำเช่นนั้นจะทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้มีสันติ แต่คุณทักษิณก็เปรยอีกว่านั่นแปลว่าทุกคนก็ควรจะต้องยึดหลักในกติกา นักการเมืองประเภทที่จะให้สมาชิกไปตั้งม็อบเพื่อมาขัดขวางการเลือกตั้งก็ต้องยุติเช่นเดียวกัน คุณนพดลบอกนะครับว่าคุณทักษิณบอกว่าครอบครัวตัวคุณทักษิณพร้อมจะเสียสละให้ประเทศเดินหน้าไปได้แต่หวังว่าทุกฝ่ายจะคำนึงถึงประเทศเหมือนกัน การแก้ไขปัญหาการเมืองต้องปรบมือสองข้างถึงจะดัง คุณทักษิณไม่ได้กำหนดเป็นเงื่อนไข ถามว่าคุณทักษิณพร้อมหรือไม่คุณทักษิณพร้อมให้บ้านเมืองเดินหน้าได้แต่คนอื่นก็ต้องพร้อมเสียสละทำหน้าที่ของตัวเอง จะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณทักษิณยุติบทบาทแต่คุณสุเทพกับกปปสยังไปขัดขวางการเลือกตั้ง นักข่าวก็เลยถามอีกเนี่ยนะฮะ
ถามว่าคุณทักษิณบอกว่าเสียสละเนี่ยมันหมายรวมถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าตระกูลชินวัตรจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งใช่หรือไม่คุณนพคุณนพดลก็ตอบว่าอย่าถามถึงความชัดเจนขนาดนั้นเอาเป็นว่าความพร้อมเนี่ยมีอยู่ในใจแต่ข้างหลังความพร้อมจะไปก่อให้เกิดผลทางปฏิบัติได้หรือไม่ต้องรอดูสถานการณ์การเมืองด้วยอย่าถามว่าตระกูลชินวัตรจะทำอะไรให้ประเทศบ้างฝ่ายตรงข้ามต้องถามตัวเองว่าจะทำอะไรให้กับประเทศบ้างอย่ามากำหนดเงื่อนไขเฉพาะคุณทักษิณหรือครอบครัวชินวัตรขอใช้คำว่าครอบครัวไม่ได้ใช้คำว่าตระกูลชินวัตรเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมีญาติห่างๆสามช่วงตัวก็ไม่เป็นธรรมที่จะต้องอยู่ในเงื่อนไขอย่างนี้นะคะ
ขณะที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับต้องเรียกว่าเป็นคู่ขัดแย้งล่ะ